สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่อาณาจักร The Secret Garden หัวหินที่พัก
ที่
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเช็คอินเวลาไหนเช็คเอาท์เวลานั้นโดยตัวล็อบบี้จะตกแต่งสไตล์ยุโรปย้อนยุคใช้โทนสีเขียวเข้มคลุมด้วยสีแดงสุดคลาสสิกดีไซน์เหมือนโรงภาพยนตร์เก่าในยุโรปยุค
โดย ใช้ ดี
แปดสิบ เลยจ้า ส่วนบรรยากาศโดยรอบจะรายล้อมไปด้วยต้นไม้และธรรมชาติสวนเล็กๆให้พาสัตว์เลี้ยงมาเดินเล่นพักผ่อนในระหว่างเข้าพักเพราะที่นี่เขาเป็น
ส่วน มี พัก
pet friendly ค่ะที่สามารถนำสัตว์เลี้ยงเข้าพักได้โดยตัวสวนจะอยู่กึ่งกลางระหว่างสระว่ายน้ำและที่พักของทางรีสอร์ทสำหรับตัวที่พักจะเป็นวิลล่าติดสระว่ายน้ำทั้งสองฝั่งและทุกวิลล่าจะเป็นห้องพักแบบ
โดย สำ และ
deluxe pool access ที่เหมือนกันทุกหลังเลยค่ะนี่นี่นี่ที่พักเขาจะเป็นบ้านเป็นหลังๆแบบนี้เลยนะไฮไลท์ของที่นี่คือสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ที่ก้าวขาออกจากห้องพักก็สามารถลงเล่นน้ำฟินๆได้เลยมันดีมากๆส่วนด้านบนดาดฟ้าของตัววิลล่าก็สามารถขึ้นไปนั่งรับลมชมวิวได้เลยนะจะมีซุ้มดอกไม้สวยๆกับที่นั่งพักผ่อนไว้ให้ค่ะบอกเลยตอนเย็นบรรยากาศคงจะดีมากๆนี่ถ้ามองจากมุมนี้แล้วก็จะเห็นวิลล่าแต่ละหลังแยกเป็นส่วนตัวโดยมีสระน้ำทอดยาวอยู่หน้าห้องพักสวยมากๆค่ะห้องพักของเราวันนี้จะเป็นห้องเบอร์
นี่ นะ ใหญ่ ส่วน เขา ค่ะ นี่ โดย ปัก
สามศูนย์หก นะคะเข้ามาโซนแรกจะเป็นมุมครัว
คะ
built-in สวยๆเลยค่ะตกแต่งด้วยโทนสีเขียวเข้ม
ตก
มีตู้เย็นใหญ่ขนาด
มี
หก คิวให้ ส่วนเครื่องดื่มจะมีให้แค่น้ำเปล่า
ให้
สอง ขวดนะคะสำหรับภายในห้องพักจะตกแต่งไปด้วยเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ที่ให้ความเรียบหรู
ต่าง
feel ยุโรปดูคลาสสิกมากๆเลยค่ะ
ดู
โดยเฉพาะโซนที่เป็นมุมแต่งตัวเล็กๆตรงนี้จะมีม่านกั้นห้องสีแดงเก๋ๆให้ด้วยส่วนด้านหลังเตียงจะมีเคาน์เตอร์บาร์ที่สามารถนั่งทำงานได้
ค่ะ จะ ด้วย
มีสมาร์ททีวีเข้า
ได้
Netflix ได้ด้วยนะ ว้าวเลยค่ะนี่และยังมีโซนนั่งพักผ่อนรับแสงในห้อง
ค่ะ
ให้บรรยากาศย้อนยุค
ให้
feel ยุโรปมากๆเฟอร์แต่ละชิ้นก็เรียบหรูดูแพงสุดๆขนาดโทรศัพท์ก็ยังคลาสสิกเลยค่ะ
และ ดา
เก็บทุกรายละเอียดได้ดีจริงๆส่วนของห้องน้ำโซนแรกจะเป็นอ่างจากุชชี่นะคะบอกเลยเอาไว้นอนตีฟองแช่อ่างฟินๆได้เลยค่ะเขาจะแยกโซนเปียกโซนแห้งออกจากกันให้ด้วย
ในส่วน บอก โดย
และจุดไฮไลท์ของห้องนี้จะเป็นโซนพูลวิลล่า
และ
access ที่เราสามารถเปิดประตูห้องออกมาแล้วเดินลงสระน้ำได้เลยค่ะ
ที่
มันดีมากๆบอกเลยว่าเป็นห้องที่ตรงสเปคเราสุดๆเลยค่ะ
บอก
เพราะอยากจะเล่นน้ำเวลาไหนก็ได้พร้อมลงจากสระหน้าห้องได้เลยยังมี
ค่ะ แถม
daybed ไว้นั่งพักผ่อนชิลๆอีกด้วยสำหรับราคาห้องพักเราได้มาจากงานไทยเที่ยวไทยค่ะ
รับ
เป็นราคาโปรคืนละ
ค่ะ
สองพันสามร้อย บาทราคานี้รวมอาหารเช้าสำหรับสองท่านแล้วด้วยจ้า
ลา
ในส่วนของมื้อเย็นเราจะมาฝากท้องกันที่ร้านอาหารของโรงแรม The Secret Ristorante เมนูอาหารเขามีหลายสไตล์เลยค่ะ
เม
แต่สำหรับวันนี้เราจะสั่งเป็นอาหารไทยมานะคะ
ค่ะ
หิวมากๆ ที่สำคัญอาหารเขาก็แซ่บด้วยนะ
ที่
รสจัดจ้านอร่อยถูกใจแบบไม่ผิดหวังเลยค่ะ และใครที่มาพักผ่อนแต่ไม่อยากออกไปไหนไกลก็อยากจะแนะนำให้ทานที่นี่เลยค่ะบรรยากาศร้านดีอาหารอร่อย
ค่ะ ก็อยาก ค่ะ
แถมยังให้บริการตลอดทั้งวันยันค่ำเลยจ้า
แถม
Good Morning ค่ะทุกคน เช้านี้มาทานอาหารกันที่เดิมเลยค่ะ The Secret Ristorante ร้านอาหารของโรงแรมอาหารเช้าของที่นี่จะเป็นเมนูบุฟเฟ่ต์นะคะ
สำหรับ
มีลายอาหารไทยธัญพืชคอนเฟลก
ขา ไทย
นมโยเกิร์ตน้ำผลไม้
และชา
ชากาแฟต่างๆ นี่นี่นี่ยังมีติ่มซำซาลาเปาด้วยนะอาหารเช้าแบบง่ายๆค่ะ
เป็น
ทานได้พออิ่มท้องจ้าไปกินของหวานกันต่อที่ Chapter ทูคาเฟ่ที่อยู่ด้านหลังของโรงแรมกันค่ะ
คา เป็น
คาเฟ่ดีไซน์เก๋กำแพงสีขาวมีประตูบานใหญ่สีเหลืองไม่เหมือนใครเลยค่ะ
ดู
สวยแปลกตามากๆ ส่วนภายในร้านตกแต่งไปด้วยสีสัน
มาก
colorful สุดๆ น่ารักมากๆ มีเคาน์เตอร์บาร์อยู่โซนตรงกลางคาเฟ่ที่ทำสีสันได้สะดุดตาสุดๆเลยค่ะส่วนตัวร้านกว้างขวางมีที่นั่งเยอะมุมถ่ายรูปก็เยอะค่ะ
มี เป็น ค่ะ
และสีสันนะสวยสดใสทุกมุมไปเลยจ้าโซนโซฟาที่นั่งด้านล่าง
มี
แล้วก็โซนที่นั่งด้านบนชั้นลอยแบบเก๋ๆด้วยค่ะ
หลัง
นี่และฉันก็ชอบนะดีไซน์การเล่นไฟด้านบนของเขาอ่ะ มันดูมีสีสันสวยเก๋สะใจดีค่ะ ในส่วนของเมนูที่นี่จะมีขายทั้งกาแฟเครื่องดื่มบราวนี่ช็อตเบเกอรี่และอาหารด้วยนะคะ
ดื่ม
ว้าวมากๆ นี่ดูดิครัวซองของเขาก็น่ากินเหมือนกันนะ เค้กก็มีจ้าเครื่องดื่มที่เราสั่งมาจะเป็นคาราเมลป๊อปคอร์นค่ะ
เครื่อง
บอกเลยเนื้อครีมนุ่มหอมคาราเมลและป๊อปคอร์นมากๆ ส่วนอันนี้จะเป็นช็อกโกแลตคุกกี้ค่ะ มีเนื้อบราวนี่หนุบๆด้วย กินกับเค้กกาแฟอัลมอนด์อิ่มจนจุกเลยค่ะ
ด้วย
และที่เนี่ยเขาก็ยังมีโซนด้านนอกด้วยนะที่นั่งแบบระเบียงสระบัวค่ะ
ค่ะ เป็น
บรรยากาศใช้ได้เลยสำหรับ
สำหรับ
Chapter ทู Cafe อยู่โซนด้านหลังของโรงแรม
จะ
The Secret Garden นะคะเป็นที่พักสไตล์พูลวิลล่า
เป็น
access ที่ใหญ่และสวยมากๆบอกเลยใครที่กำลังมองหาที่พักพร้อมคาเฟ่และชอบในความ
บอก และ
colorful ของที่นี่ ก็แวะมาได้เลยค่ะ
ก็
Chapter ทู in the Secret Garden หัวหินจ้า ขากลับวันสุดท้ายเราจะแวะไปกินก๋วยเตี๋ยวหน่อไม้ฝรั่งที่ร้านนำจิตชะอำกันค่ะ เป็นร้านเก่าแก่ที่เปิดมามากกว่า สี่สิบ ปี มีขายของทอดด้วยนะ เด็ดมากๆเมนูส่วนใหญ่จะเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำใส
มาก
ต้มยำและเย็นตาโฟ ค่ะ โดยจุดเด่นของเขาจะเป็นการใส่หน่อไม้ฝรั่งแทนถั่วงอกและผักบุ้งนี่เกี๊ยวหมูทอดบอกเลยอันนี้อร่อยมาก
นี้
แป้งกรอบสุดๆ
แป้ง
เป็นเมนูเด็ดที่มาแล้วต้องสั่งเลยค่ะ อร่อยจริงมาด้วยลูกชิ้นหมูปิ้งกินเรียกน้ำย่อยกันก่อนอันนี้จะเป็นเย็นตาโฟค่ะ
ตาม ส่วน
ท็อปปิ้งมาด้วยกุ้งชุบแป้งทอดใช้ได้เลย ต่อด้วยบะหมี่แห้งต้มยำจัดว่าเด็ดและเล็กน้ำต้มยำอร่อยแบบไม่ต้องปรุงเลยค่ะนี่หน่อไม้ฝรั่งลวกมาในชามแล้วกรอบอร่อยถูกใจคนที่ไม่ชอบทานถั่วงอกอย่างเรามากๆสำหรับตัวร้านจะอยู่ตรงสามแยกชะอำเลยค่ะทุกวันเวลาเจ็ดโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมงครึ่งมาชิมกันได้นำจิตก๋วยเตี๋ยวหน่อไม้ฝรั่งชะอำจ้าเดินทางกันต่อค่ะไปเส้นเพชรบุรีขาเข้ากทม
ต่อ และ นี้ กรอบ ส เปิด แวะ จะ
มีร้านเด็ดอีกร้านอยู่ติดถนนใหญ่ร้านในเก้งต้มเนื้อบ้านสิงห์อันนี้อยากให้ทุกคนแวะมาลองมากๆต้มเนื้อเขาคือเด็ดจริงอะไรจริงค่ะส่วนตัวร้านก็สะอาดกว้างขวางพนักงานก็บริการดีด้วยสำหรับเมนูเขาก็มีหลากหลายเลยค่ะมีทั้งอาหารป่าและอาหารตามสั่งต้มเนื้อของเขานะแซ่บสะใจมากๆเครื่องในคือดีเลยค่ะสะอาดไม่มีกลิ่นถูกใจแซ่บถูกปากเลยจ้ามาด้วยเนื้อแดดเดียวทอดอันนี้ก็ดีค่ะเนื้อไม่เหนียวเคี้ยวอร่อยหมูสามชั้นทอดน้ำปลาค่ะกรอบๆบางๆใช้ได้เลยท้ายด้วยคะน้าปลาเค็มค่ะเป็นกับข้าวอีกจานบอกเลยอิ่มอร่อยมากๆร้านเด็ดที่อยากจะแนะนำให้ลองแวะมาทานกันค่ะร้านในเก้งต้มเนื้อบ้านสิงห์เพชรบุรีจ้า
เป็น ส่วน สำ ค่ะ ยิ่ง เครื่อง อร่อย ตาม และ ตบ เป็น ร้าน